สวัสดีครับ
แพมค่ะ
ก้องครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Econ Live Economics for Everyone หรือเศรษฐศาสตร์สำหรับทุกคนค่ะ
รายการนี้เหมาะสำหรับนักเรียน นิสิต นักศึกษา และบุคคลที่มีความสนใจในเรื่องของเศรษฐกิจครับ
โดยรายการของเรานะคะ จะเน้นเรื่องเศรษฐศาสตร์ในชีวิตประจำวัน และข่าวสารรอบรั้วคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
แพมครับ ถ้าพูดถึงคำว่าเศรษฐศาสตร์ แพมนึกถึงอะไรครับ
แพมคงนึกถึงการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดนะคะ แล้วก็ใช้อ่ะให้เกิดประโยชน์ที่สูงที่สุดค่ะ
อืม
ว่าแต่กล้องเนี่ยทำไมถึงเข้าเศรษฐศาสตร์จุฬาคะ
ก็สมัยมปลายเนี่ยก้องเรียนวิชานี้มา เรารู้สึกว่าน่าสนใจดีครับ เลยอยากมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม
อ๋อ จะว่าไปแล้วเนี่ย เริ่มอยากรู้แล้วอะว่าคนอื่นเนี่ยเขาคิดยังไงกันบ้าง
เอางี้ไหมแพม เราไปถามน้องๆเฟรชชี่ปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่กันดีกว่า ว่าทำไมน้องๆถึงเลือกที่จะเข้าคณะเศรษฐศาสตร์ครับ
ค่ะ แล้วเราต้องถามด้วยนะว่า เวลาพูดถึงเศรษฐศาสตร์เนี่ยน้องๆนึกถึงอะไรกันบ้าง
อืมอ๋อ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ พี่ๆ บางคนยังกระซิบฝากผมให้มาถามน้องๆด้วยว่า น้องๆ ปีเนี้ยมีแฟนกันแล้วหรือยังครับ
อืมอยากรู้แล้วว่า งั้นเอางี้เราไปดูกันเลยดีกว่าไหม
ครับ
ไปกันเลย
ไปเลย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรมาจากโรงเรียนอะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อจูเนียร์มาจากสวนกุหลาบนนท์ครับ
ชื่อแบงค์ครับ มาจากเทพศิริน
เนยมาจากนครสวรรค์ค่ะ
ชื่อนัตตี้ค่ะ มาจากสามเสนวิทยาลัยค่ะ
ชื่อปอนครับ มาจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลครับ
เอ่อชื่อเคนมาจากโรงเรียนสารศาสตร์เอกตาครับ
ชื่อจีจี้มาจากเซนโยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อปอครับผม
มาจากโรงเรียนอะไร
มาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตครับผม
ชื่อการค่ะ มาจากโรงเรียนชนกยานุกูลจังหวัดชลบุรีค่ะ ชื่อกี้ค่ะ สารศาสตร์เอกตาค่ะ
สารศาสตร์เอกตา
เออชื่ออันค่ะ มาจากสตรีสมุทรปราการ
ชื่อแบงค์ครับมาจากลุมดีครับ
ชื่อบ๊อบครับมาจากอำนวยศิลป์ครับ
ชื่อตั้มมาจากสามเสนครับ
ชื่อบิวค่ะ มาจากเตรียมอุดม
ชื่อดันกินครับ มาจากเซนคาเบรียนครับผม
ชื่อกิ่งค่ะ มาจากหอวัง
ชื่อเอิงค่ะ มาจากสาธิตมนเรศวร
ชื่อแลลลี่ครับ มาจากเตรียมอุดมศึกษาครับ
ชื่อพลอยมาจากโรงเรียน ที ซี ไอ เอส ค่ะ
ชื่อนันค่ะ มาจากเขมาสรีอนุสรณ์ค่ะ
แล้วเข้าเศรษฐศาสตร์เพราะเหตุผลอะไรครับ
ก็อยากจะไปช่วยที่บ้าน
ก็ชอบวิชาเศรษฐศาสตร์มาแต่มัธยมแล้วอะค่ะ แล้วก็แม่เป็นศิษย์เก่าจุฬาด้วยค่ะ
สนใจเรื่องด้านนี้ครับ เพราะว่าผมมีธุรกิจที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าผมชอบเลขอะพี่ผมก็เลยคิดว่านี่น่าจะได้เรียนเลขเยอะ
หายากหายากชอบเลข
เพราะว่าคณะเพราะว่าสนใจเศรษฐศาสตร์อยู่แล้ว แล้วก็คณะดูน่าเรียนบรรยากาศอบอุ่นอะไรเงี้ย
มันเป็นโอกาสนะครับ เหมือนกับว่าคือชอบทางวิเคราะห์อยู่แล้ว ชอบกราฟอยู่แล้วก็เลยเออมาเรียนทางนี้ครับ
มีมีพี่สาวเรียนที่คณะนี้ค่ะแล้วเห็นว่าแบบเป็นแบบทางเลือกใหม่ ๆ ที่แบบเออมันแบบมันดี สนุกค่ะ
ชอบเศรษฐศาสตร์
ใช่ชอบเศรษฐศาสตร์
เยอะแล้ว
คะแนนหนูตกคณะนี้ค่ะ แต่หนูก็อยากเข้านะ หนูหนูหนูมีความประทับใจอย่างหนึ่งหนูเดินมาครั้งแรก หนูเจอกล้วยปิ้งเศรษฐศาสตร์คุณลุงขายอยู่ หนูชอบกินกล้วยปิ้งมากอะ
เอกลักษณ์คณะเรา
อ๋อ เพราะว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันมันมองเศรษฐกิจในแง่มุมที่แบบกว้างกว่าแบบคณะอื่นๆนะครับ แล้วแบบผมชอบเรื่องการเงินอยู่แล้วด้วย
ทุกวันนี้ครับสมรภูมิอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่สนามรบแล้วครับ มันอยู่ที่สนามเศรษฐกิจอะครับ คือประเทศเราอ่ะถ้ามันจะเริ่มได้อ่ะเศรษฐกิจก็คือเป็นส่วนสำคัญครับ
มันเอาไปต่อยอดกับวิชาอื่นๆได้อะครับ
ก็คิดว่าเศรษฐศาสตร์เป็นอะไรที่แบบสำคัญในแบบการใช้ชีวิตสมัยนี้คือคือเหมือนแบบมันเอาไปประยุกต์ใช้กับแบบการดำรงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันสอนให้เราแบบได้คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอคิดว่าเราถนัดคณิตศาสตร์ แล้วก็ชอบเรื่องแบบอะไรเศรษฐศาสตร์อยู่แล้วก็เลยมาเข้าครับผม
อันนี้พ่ออยากให้เรียน
พ่ออยากให้เรียน
ส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองก็อยากให้เรียนเหมือนกัน
แล้วก็คิดว่ามันน่าจะการเรียนน่าจะเอ่อครอบคลุมหลาย ๆ อย่างครับ แล้วก็น่าจะเอาไปใช้ได้ต่อได้
เวลาพูดถึงเศรษฐศาสตร์เนี่ยนึกถึงอะไร เอาแบบ random ได้
นึกถึงเงินครับ
เงิน
รุ่นพี่สวยๆ เฮ้ย ไม่ใช่
ทำเขินไม่ดี
แซวแซว
มันต้องเป็นเศรษฐกิจการเมือง แต่จริง ๆ มันไม่ใช่เลยครับ
มันคืออะไร
พี่ๆน่ารักมากเลยครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแหม่
เงินครับ
รุ่นพี่สวยๆฮะ
ดีมากดีมาก โอเค
โต๊ะปิงปอง
โต๊ะปิงปองน่ะจุดเด่นของคณะเรา
นึกถึงสีทองคณะปะคะตึกมันดูแบบขลังอะไรแบบนี้มันขลังค่ะดูมีอำนาจอะไรไม่รู้
ใช่ไหม
คนหน้าตาดีเยอะมากเลยค่ะ นี่ไงอย่างเหมือนพี่สองคนเนี่ย เห็นไหมถ้าพี่ไม่ถ้าถ้าพี่สองคนหน้าตาไม่ดีพี่คงไม่ได้มาเป็นพิธีกรหรอก
จริงไป
ก็คงคิดถึงพี่ๆ เพราะว่าตอนเคยมาค่ายเศรษฐศาสตร์จุฬาค่ะ แล้วแบบพี่ๆ take care ดีมากค่ะ
เงินเฟ้อเงินฝืดครับ
น่าจะเลขมั้งครับ
เลข
ครับพวกกราฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแฟนหรือยังคะ
โสดครับโสด
โสดเหรอ
ครับผม
จริงอ่ะ
จริงจริง
มีเล็งๆใครไว้เปล่าในนี้
ก็น่ารักหลายคนครับเอ้ย
แล้วรุ่นพี่อะรุ่นพี่อะ
รุ่นพี่ก็น่ารักรุ่นพี่ก็น่ารัก
อ่ามีแฟนยังคะ
ไม่มีครับ โสดกว่าครับโสดกว่า
โสดกว่า มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
มีแล้วค่ะ
มีทั้งคู่
ยังครับยัง
ยังเลยใช่ไหม
โสดครับโสด
มีเล็งไว้ไหมวันนี้
บอกเอาผ่านสื่อผ่านสื่อเลยเลย
เลยนะ
ไม่ไม่ดีกว่าครับไม่
ตัวช่วย
ไม่ดีกว่าครับ
เคยผ่านสื่อไม่ใช่ไหมโอเค
มีแล้วครับ
อ๋อมีแล้วโอเค
เปลี่ยนใหม่ได้ไหมคัดได้ไหมคัดได้ไหม
อ๋อไม่มีค่ะ
ยังโสด
แอบปิ๊งรุ่นพี่หรือว่ารุ่นเดียวกันหรือเปล่า
ยังไม่มี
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 มีแฟนยังครับคำถาม
มีแล้วค่ะ โสดค่ะ
ยังโสด
ยังโสดได้อยู่นะครับทุกคนอ่ามีเล็งรุ่นพี่หรือรุ่นเดียวกันไหมรุ่นพี่ฟังนะรุ่นพี่ฟัง
ยังไม่คิดเรื่องนี้ค่ะ
ไม่มีค่ะ
คำถามเฟรชชี่
นี่ตอนหนูว่างค่ะ
แอบมองใครไว้ปะเนี่ย
มองใครไว้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
โอ้ยถึงหนูเอาเขาเขาก็ไม่เอาหนูอ่ะ
มีแล้วครับ
มีแล้ว
ไม่มีครับจีบได้ครับ
ยังครับ
ยังใช่ไหม
ครับ
ได้เหมือน
จีบได้เหมือนกันนะครับ
คำถาม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
อยากโปรโมทหน่อยไหม
ไม่เป็นไร
ยังครับ
ยังค่ะ
มีแล้วค่ะ มีแล้ว ไม่สนใจเพื่อนๆวันนี้เหรอครับแบบเยอะเลย
เพิ่งเจอวันแรก
ยัง
ยังเลยใช่ไหม
ยังครับ
มีเล็ง
โปรโมทได้ไหม
ยังครับ
โอเค
ยังไม่มีค่ะ
มีแล้วค่ะมีเปล่ามีแล้ว
มีแล้ว
โอ้ยทำไมถามแบบนี้
โอเค
ค่ะ นอกจากที่เราสัมภาษณ์เมื่อสักครู่เดียวนะคะ เรายังทำแบบสอบถามเพิ่มอีกรวมแล้วเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวอย่างด้วยกันนะคะ
ซึ่งแบ่งเป็นน้องๆผู้ชาย แปดสิบห้า คนครับ
แล้วก็เป็นน้องๆผู้หญิง หกสิบห้า คนค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูผลสรุปกันเลยครับ
ค่ะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า ห้า เหตุผลหลักที่น้องๆ เนี่ยอยากเข้าเศรษฐศาสตร์จุฬาเนี่ยเพราะอะไร เราจะมาเริ่มจากอันดับที่ ห้า ก่อนดีกว่าไหม อันดับที่ ห้า นะคะ น้องๆ สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกว่าอยากเข้าเพราะว่าอยากทำงานด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินเนาะ แล้วก็แบงก์ชาตินะคะ อันดับที่ สี่ นะคะ น้องๆ หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกว่าที่เนี่ยใกล้บ้านเดินทางสะดวกเพราะอย่างที่รู้กันนะคะว่าจุฬาเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองเลยติดทั้ง บี ที เอส ทั้ง เอ็ม อาร์ ที อันดับที่ สาม นะคะ น้องๆเนี่ยบอกว่าน้องๆชอบเลข สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าเข้าเศรษฐศาสตร์จุฬาเนี่ยเลขเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ เรียนก็ต้องเลขใช้อย่างมหาศาลเลยค่ะ อันดับที่สองนะคะ น่าตกใจมากๆเลย ยี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้องๆนะคะ บอกว่าบังเอิญติด ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะสมัครที่อื่นไว้หรือว่ามีคณะที่ใฝ่ฝันไว้แต่ว่าคะแนนเนี่ยบังเอิญมาติดที่นี่อืมค่ะ แล้วอันดับที่หนึ่งนะคะ น่าชื่นใจมากเลย สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ของน้องๆนะคะ บอกว่าชอบวิชาเศรษฐศาสตร์อยู่แล้ว ก็เลยมาเรียนคณะนี้ด้วยตัวเองค่ะ
ครับ ส่วน ห้า อันดับ top ห้า ของคำถามที่ว่า พูดถึงคำว่าเศรษฐศาสตร์ น้องๆนึกถึงอะไรอันดับหนึ่งเลยครับ กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้องๆ ตอบว่าเศรษฐกิจครับ ส่วนอันดับที่สอง แปดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าการเงินครับ แล้วก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับ ว่าน้องๆกว่า เจ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะตอบคำว่าหุ้นครับ ส่วนอันดับที่สี่ครับ กลับมาอีกแล้วกับตัวเลขครับ สี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับสุดท้ายนะครับ น้องๆกว่า สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าคณะเราเนี่ยอบอุ่นครับ
เย้ เอ๊ะก้องแล้วที่ว่าเรื่องความรักเนี่ยเป็นไงบ้างอะ
อืมก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับ เพราะว่ามีน้องๆกว่า แปดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอบว่ายังโสดครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รู้กันแล้วเนาะว่าทำไมน้องๆเนี่ยอยากเข้าเศรษฐศาสตร์จุฬาแล้วก็เวลาพูดถึงเศรษฐศาสตร์เนี่ยน้องๆนึกถึงอะไรกันบ้าง
รายการ Econ Live ตอนที่หนึ่งของเราก็ได้จบลงแล้วนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมากนะครับ
ค่ะส่วนใครนะคะที่อยากติดต่อพวกเราหรือว่าอยากจะคอมเมนต์ติชมนะคะสามารถติดตามพวกเราได้ตามช่องทางที่โชว์อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ